สุขสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านเกษตรวิถีพุทธสวนพุทธเกษตรวันนี้ขอนำพาทุกท่านมาที่ แปลงผักหน้าบ้านนะครับ วันนี้เราจะมาดู พริกนะครับ สายพันธุ์อัมพวานะครับ หลังจากที่เราได้ รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับพี่ฟิล์มนะเดี๋ยวให้ดู
ครับ
ต้นหรือแปลงที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ เป็นต้นที่เราไม่ได้ตัดยอดแล้วปลูกนะครับนะตอนนี้กำลังออกดอกกำลังออกดอกกำลังออกลูกอย่างสวยงามนะครับ ดูนะครับ นะทรงสวยงามมากนะครับนะ นี่นะครับ ดูหลายๆต้นนะพิมพ์นะดูดิ นะครับกำลังสวยงามเลยนะครับ พริกเหล่านี้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับนะเป็นพริกปลอดสารนะพิมพ์นะ
ครับ
ปลอดสาร 100% นะครับ คือพริกเหล่านี้หลังจากที่เรา ใช้น้ำหมัก นะครับ น้ำหมักจากจาวปลวกที่เราทำขึ้นเอง นะครับ ก็เห็นนะครับ เห็นปรากฏการณ์เห็นการออกดอกการ ออกลูกนะครับ ออกผลผลิตนะครับผลิดอกออกผลอย่างที่เห็นนะครับ นะเดี๋ยวให้พี่พิมพ์ขยับมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ นะได้ไหมลูกได้ไหมครับ เดินมาตรงนี้นะเดินมานะ
ได้ครับ
เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะ โอ้ย นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ แต่ต้นพริกเหล่านี้นะพิมพ์นะ
ครับ
เป็นต้นพริกที่ ก่อนที่จะปลูกเนาะเราตัดยอดนะครับ เราตัดยอดดูนะการแตกกิ่งแขนงนะครับนะแล้วดูต้น ดูการออกลูกของเขานะครับนะพิมพ์นะ ถามว่าดกไหมนะครับนะ ก็พอดูได้นะพิมพ์เนาะ
ครับ
นะครับเพราะจะเห็นว่า ทุกกิ่งทุกแขนงนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับโอเคมากเลยนะครับนะสวยงามทรงสวยงามนะครับ ดูต้นนี้นะครับ นะครับ และนี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นที่ แตกกิ่งแขนงมากที่สุดนะครับพิมพ์นะดูนะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะจะเห็น นะครับ เราเห็นว่าพริกเหล่านี้เนี่ย ตั้งแต่ปลูกจนถึงวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ใช้สารเคมีนะนายพิมพ์นะ
ครับ
ยังไม่มีสารเคมีเจือปนนะครับ แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าพริกเนี่ย เกิดโรค นะครับ นะ ฉะนั้นนี่การปลูกพริกเพื่อ ใช้ในครอบครัวนะครับ ซึ่งเป็นพริกปลอดสารนี่นะก็เป็นสิ่งที่น่าทำนะครับนะซึ่งเราปลูกไว้หลายสิบต้นนะครับ จริงๆเนี่ย พริกสายพันธุ์นี้เนี่ยเราได้มาประมาณ20กว่าต้นนะครับนะเราปลูกแล้วก็นี่ นะครับ ดูพัฒนาการนะเดี๋ยวให้ดูนะภูมิใจนำเสนอนะครับพี่พิมพ์
ครับ
นะครับดูนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่า พริกที่ตัดยอดแล้วปลูกเนาะ
ครับ
การแตกกิ่งแขนงก็จะน้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผลผลิตที่เราเห็นนะครับนะก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับในขณะที่พริกเนี่ยนะครับพริกเหล่านี้เนี่ย เป็นต้นที่เราตัดยอดแล้วปลูกนะครับการแตกกิ่งแขนงก็มากนะครับเมื่อแตกกิ่งแขนงมากนะครับ จะเห็นว่า พริกนี่นะครับก็ ออกลูก นะหรือว่าดูดิพี่ริมดู นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับฉะนั้นเนี่ย วิธีการสองอย่างนะครับที่เราใช้ตรงนี้เนี่ยเราก็ ทำให้เห็นแล้วว่า วิธีการแบบไหนนะครับนะ ทำให้ผลผลิตมากวิธีการแบบไหนทำให้ผลผลิตน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะ นำไป ปรับใช้นะครับในแปลงเกษตรแปลงใหญ่ๆได้นะครับ นะอันนี้คือการเริ่มต้นการปลูกพริกนะครับจากพริก ต้นน้อยๆนะครับจากพริกแปลงน้อยๆนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเมื่อเรามีความรู้ตรงนี้แล้วเราก็จะสามารถที่จะ ปลูกในแปลงใหญ่ๆได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ